อาจารย์ต้นคะ ขอคำแนะนำเกี่ยวกับการประกาศงานหน่อยค่ะ ประกาศยังไงให้คนเห็นต้องว้าวค่ะ
อ่า คนเห็นต้องว้าว และอยากสมัครใช่ไหมและนี่คือปัญหาของพนักงานคือ ประกาศไปหางานหาคนรับสมัครยาก คนมาสัมภาษณ์ถึงเวลาสัมภาษณ์ไม่มา สัมภาษณ์แล้วนัดมาทำงานไม่มา เพราะองค์กรคุณไม่ได้เซ็กซี่ อาจจะเซ็กซี่ แต่เขาไม่เห็น เปลี่ยนง่ายๆครับ วันนี้คุณขายลูกค้ายังไง พี อาร์ Branding Marketing ให้ลูกค้าซื้อเพราะอารมณ์ ลูกค้าอยากได้ เพราะเห็นประโยชน์ที่เขาจะได้รับ คุณเปลี่ยนมาเป็นสื่อทาง พี อาร์ สำหรับประกาศรับสมัครงาน โชว์อะไรให้เห็น โชว์ข้อความแบบไหน ให้เห็นและให้เขาอยากได้ ตีโจทย์ให้แตก พนักงานสมัครงานอยากได้อะไรนอกจากเงินเดือน บางอย่างเขาไม่รู้ ถ้าคุณโชว์ให้เขาอยากเดี๋ยวเดี๋ยว if if มันมีอยู่จริงด้วยนะ วางระบบสรรหาดีๆ เพื่อให้ได้พนักงานเก่งๆ ที่อยากได้เข้ามาร่วมงานกับคุณ ไม่งั้นกลายเป็นคนเก่งเข้ามา แล้วก็กลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรเดิมๆ สุดท้ายเขาไม่อยากอยู่ หรืออยู่ก็กลายเป็นพนักงานห่วยๆ ลองดูครับ เรื่องนี้สำคัญมาก เปลี่ยนพนักงานเก่าให้เก่ง เร่งสร้างพนักงานใหม่ที่เก่งเข้ามาเสริมทัพ ลองเริ่มจากฝ่ายขายดูแล้วดูสิ คุณจะเติบโตเท่าไหร่ เอช อาร์ ครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณเอาหลัก เอช อาร์ ไปโฟกัสกับฝ่ายขาย แล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับองค์กร ผู้ประกอบการครับ คุ้มไหมฮะ ร่วมโครงการกับเรา ใครสนใจทักเข้ามาเรามีโครงการปั้น เอช อาร์ สู่มือขวา ซี อี โอ ฟรี พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามา
สมัครเข้าโครงการปั้น HR สู่ว่าที่มือขวา ซี อี โอ HR เติบโตเงินเดือนเพิ่ม ผู้ประกอบการไม่ต้องเหนื่อยเสี่ยงแบบเดิมๆ ฟรี การอบรม พร้อมทีมที่ปรึกษาให้คำแนะนำ สมัครเลย ด่วน จำนวนจำกัด